การจัดดอกไม้ทรงกลมโต๊ะหมู่บูชา อุปกรณ์ พาน ฟอลโฟม ครีมตัดลวด มีด ไม้บรรทัด กรรไกร กาว ดอกกุหลาบ 15 ดอก ดอกไม้ตกแต่ง พานที่ใช้เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้วครึ่ง ฟอลโฟม 3 นิ้วครึ่ง แล้วตัดเจียนให้ลบเหลี่ยม เพื่อให้มีพื้นที่ในการปักดอกไม้มากขึ้น สำหรับก้านดอกกุหลาบให้ตัดความยาว 5 นิ้วค่ะเลือกดอกกุหลาบที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยที่สุด ตัดความยาว 6 นิ้วครึ่ง เพื่อเสียบตรงกลางค่ะ จุ่มกาวเพื่อให้ก้านดอกไม้ติดกับฟอร์โฟม จากนั้นก็เสียบดอกไม้ตรงขอบปากพาน เสร็จแล้วฝั่งตรงข้ามแล้วก็เสียบตรงแบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่งนะคะ จากนั้นเสียบตรงกลาง ทั้ง 4 ช่องนะคะ ก็จะได้เป็นดอกกุหลาบทั้งหมด 8 ดอกอันนี้คือชั้นที่ 1 ค่ะ ในการจัดวันนี้นะคะ เราก็จัดแบบง่ายๆเลย ไม่ได้ใช้ใบไม้รองพื้นก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ชั้นที่ 2 ก็จะจัดสับวางดอกไม้นะคะ สับวาง ชั้นที่ 2 จะใช้ดอกไม้ทั้งหมด 6 ดอกค่ะ จัดดูจังหวะนะคะ แล้วก็เสียบให้ครบทั้ง 6 ดอกจากนั้นนะคะ เราก็เสียบดอกไม้เสียบดอกเล็กๆนะคะ เป็นฟิลเตอร์นะคะ ก็อาจจะเป็นพวกยิปโซอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ เท่าที่เราหาได้ในท้องถิ่นนะคะ เพราะว่า ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็จะหาดอกไม้ได้น้อยได้ยากนะคะ หาได้ไม่หลากหลายนะคะ ก็อะไรที่เราพอหาได้นะคะ จะใช้สีต่างจากดอกไม้หลักก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ การจัดงานในครั้งนั้นๆนะคะ ว่าเราจะจัดงานในงานอะไรนะคะ แม้ว่าจะเป็นโต๊ะหมู่บูชานะคะ ก็ครั้งนี้ก็จะเอาโทนสีขาวแล้วก็เหลืองนะคะ ก็อยู่ที่หาได้ค่ะ ในการจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ดอกไม้สดก็จะสวยงามนะคะ จริงๆแล้วควรใช้ดอกไม้สดนะคะ แต่บางงานนะคะ ด้วยความจำกัดอะไรบางอย่างนะคะ ก็ อาจจะใช้ดอกไม้แห้งแบบนี้นะคะ วันนี้จัดดอกไม้ทรงกลมโต๊ะหมู่บูชาชุด 5 ค่ะ หวังว่าทุกท่านที่เข้ามาชมจะชอบ และ เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับในการจัดดอกไม้ค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมมีความสุข มีความเจริญ มีบารมีมากๆขึ้นไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Easy Doing หน่อยนะคะ ฝากกดติดตามเพจทำง่ายๆ Easy Doing ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะ Thank you for watching and subscribe. See you next video. Bye.